สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดในส่วนของรายได้ 3 ทางเบื้องต้นของ Kyani นะครับ รายได้ทางที่ 1 ทีมโบนัส รายได้ทางที่ 2 เปเกต รายได้ทางที่ 3 Generation Check Matching เราไปดูกันนะครับ วันนี้เราจะเริ่มคำนวณจากแพ็กเกจโปรโมชั่นที่มีเฉพาะในประเทศไทย 6,200 บาท โดยคะแนนจะแบ่งเป็น Sponsor Volume Commission Volume Kyani Care Volume และ Qualify Volume โดยคะแนนจะแบ่งเป็น 60 SV 60 CV 100 KV และ 100 QV เราจะยกตัวอย่าง Distributor Garnet Jade Pearl และ Sapphire มาคุยกันนะครับในวันนี้ Garnet คุณต้องมี 300 QV Jade คุณต้องมี 2,000 QV Pearl คุณต้องมี 5,000 QV และ Sapphire คุณต้องมี 10,000 QV เห็นไหมครับ ไม่ซับซ้อนเลย เรามาคำนวณรายได้ทางที่ 1 กันนะครับ ทีมโบนัส เอาคะแนน SV ของแพ็กเกจมาคูณ 25% นะครับ 25% นะครับ ก็คือเป็นค่าแนะนำเบื้องต้นของทุกตำแหน่งนะครับ 60 นี่คือคะแนนของแพ็กเกจนี้คูณ 25% เท่ากับ 15 ดอลลาร์ นี่ก็เป็นรายได้จากเลเวล 1 คือลูกค้าที่เราแนะนำตรงชั้นที่ 1 ชั้นถัดไปนะครับ 10% โดยในชั้นนี้คุณจะต้องเป็น Garnet มีคุณสมบัติ 300 คะแนน โดยจะแบ่งเป็นขาแข็ง 200 ขาอ่อน 100 ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเลเวล 2 หรือชั้นที่ 2 นะครับ ก็เป็น 60 คูณ 10% นะครับ เท่ากับ 6 ก็คือคนที่คุณชวนมาในชั้นที่ 1 ไปชวนคนต่อ คุณก็จะได้ 6 เหรียญในทุกๆคนที่เขาชวนมา ตำแหน่ง Jade คุณจะต้องมี 2,000 คะแนน โดยคุณสมบัติคุณต้องมีขาแข็ง 1,200 คะแนน และขาอ่อน 800 คะแนน คุณก็จะได้เพิ่ม 5% นะครับ ในชั้นที่ 3 และชั้นที่ 4 ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับ Pearl คุณจะต้องมี 5,000 QV นะครับ โดยแบ่งเป็นขาแข็ง 3,000 ขาอ่อน 2,000 นะครับ คุณจะมีรายได้เพิ่ม 5% ในชั้นที่ 5 และเมื่อคุณเป็น Sapphire มีคะแนน 10,000 คะแนน ชั้นที่ 6 คุณจะได้ค่าแนะนำเพิ่มอีก 5% ได้ทางที่ 2 นะครับ Pay Grade คำนวณจาก Commission Volume นะครับ ตัวเรา นะครับ ดึงคะแนนนะครับจาก 3 สายมาคำนวณนะครับ โดยในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะคำนวณที่ 3 สายเลยนะครับ ใน 4 ตำแหน่งแรกมันจะมีแค่ 2 สายนะครับ เอามาคำนวณ แต่ว่าเพื่อให้เรานะครับ วางโครงสร้างที่แข็งแรงเราใช้ 3 สายเลยนะครับ ตัวอย่างคือ 200 100 และสายสุดท้าย 50 คะแนนนะครับ รวมเป็น 350 นำคะแนนขาแข็งมาลบออกนะครับ จะเหลือ 150 ซึ่งตามชั้นการคำนวณชั้นแรกนะครับ คือ 5% เราก็เอา 5% ไปคูณ 150 เท่ากับ 7.5 ดอลลาร์นะครับ นี่จะเป็นในส่วนของ Pay Grade ซึ่งคะแนนนี้มาจาก Placement นะครับ เราไม่ต้องแนะนำตรงแค่อยู่ใต้เราก็พอ ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับ 3 Generation Check Matching อันนี้นะครับ คุณต้องเป็น Sapphire มีคะแนนสายที่ 1 6,000 สายที่ 2 3,500 และสายที่ 3 500 เท่านี้คุณก็ได้เป็น Sapphire ความยอดเยี่ยมของรายได้ทางนี้ก็คือ เมื่อคุณเป็น Sapphire ทุกๆคนที่อยู่ใต้คุณมีรายได้เท่าไหร่ จะถูกมาคำนวณเป็นรายได้ เช่นดังรูป คนกลุ่มแรกอยู่ใต้คุณ เขามีรายได้จาก Pay Grade เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ใครแนะนำก็ตาม ขอให้เขาอยู่ใต้คุณในชั้นแรก เขามีรายได้ทางที่ 2 เท่าไหร่ คุณจะมีรายได้จากเขา 15% กลุ่มคนชั้นถัดไปนะครับ เขามีรายได้จาก Pay Grade เท่าไหร่ ตรงนี้เราจะเรียกว่า Level 2 ชั้นที่ 2 คุณจะมีรายได้จากเขาอีก 10% นี่เป็นแผนที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ Placement อีกแล้วครับ ไม่ต้องแนะนำตรง ขอแค่อยู่ใต้เรา เห็นไหมครับ แผนของ Kyani มหัศจรรย์ขนาดไหน รีบติดต่อผู้ที่ส่งคลิปให้คุณวันนี้นะครับ สวัสดีครับ